สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่สละเวลามารับชมช่อง BTube หรือว่า ATube เก่านั่นเองนะคะ รวมถึงท่านที่เขียนคอมเมนต์ รวมถึงส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่า โอ้โห แฟนอินเตอร์หรือว่าแม่จีนที่เราเรียกกันเนี่ย ติดตามคู่รักแห่งชาติ คุณแอฟ คุณนนกุลอย่างใกล้ชิด อย่างล่าสุดนะคะก็มาอัปเดตค่ะ อัปเดตว่าวันนี้นะ คุณแอฟก็มีไปออกงานเนาะครีมบำรุงผิวสวิตแลบบอดี้แล้วก็หลัง หลังการพรีเซนเตอร์เนาะหลังการเอ่อหลังงานนะคะ ก็มีการให้สัมภาษณ์นักข่าว โดยเฉพาะช็อตเด็ดเลยนะคะ ก็คือช็อตที่นักข่าวถามว่าบ่นยังไงให้ได้ food truck ใช่ไหมใครที่ดูสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่า ถามคุณแอฟว่าบ่นยังไงให้ได้ food truck แล้วคุณแอฟก็พูดแบบเขินๆนิดนึงว่าไม่ได้บ่นหรอกก็อ้อน เท่านั้นแล้วค่ะ โอ้โห แม่จีนกรี๊ดกราดกันใหญ่นะอ่ะเราลองมาดูนะว่าแม่จีนแต่ละคนมี feedback ยังไงกันบ้างนะคะ จากมณฑลอันเวย์ค่ะ คอมเมนต์แรกบอกว่าคุณแอฟอ้อนได้หวานเหลือเกินนะคะ ถัดมาจากเฮหลงเจียงค่ะ บอกว่า โอ้โห คุณแอฟออกงานครั้งนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็อ้อนได้น่ารักมากๆ มีแต่คนแบบชมลูกอ้อนของคุณแอฟอะค่ะ จากเจ้าเจียงถัดมาบอกว่า โอ้ยรีบๆแต่งกันไปเถอะนะคะ ถัดมาจากกวางตุ้งแฟนเจ้าประจำของคุณแอฟนะ เออ บอกมาอย่างนี้ บอกว่า โอ้ยจะบ้าตายจะบ้าตาย ฉันหยุดดูช็อตเนี้ยวนดูเป็นหลายๆรอบอ่ะ ฉันฉันอดไม่ไหวอ่ะ ฉันวนดูอยู่อย่างนั้นนะ ฉันจะบ้าตายแล้วนะคะ ถัดมาถัดมาจากกวางตุ้งอีกคนนึงก็บอกว่า โอ้ยคุณแอฟสวยมากๆนะคะ เออ และจากหูเป่ยก็บอกว่า โอ้ยทั้งคู่นะ ประมาณว่ากล้าหาญมากๆก็คือแบบจีบกันเริ่มเริ่มเริ่มจีบกันออกนอกหน้าแล้ว คือให้สังคมได้รับรู้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แบบเริ่มเริ่มกล้าหวานต่อกันแล้วนะคะ จากซานซีก็บอกโอ้ยอายานี่อายาเคยเห็นไหมคนจีนเขาชอบพูดว่าอโยอายาอะไรอย่างเงี้ยอายาโอ้โหหวานมากๆนะคะ จากกวางตุ้งก็บอกโอ้รีบๆแต่งกันไปเถอะพี่เขยรอนานแล้วนะ เออ เนี่ยประมาณว่าพี่เขยรอคุณแอฟตอบตกลงอยู่นะ เออ อีกคนหนึ่งซันตงซันตงบอกว่าหัวเราะค่ะ บอกว่าฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ คนที่ทำโพสก็เลยเข้ามาเขียนว่าเออฉันเขียนคำอธิบายข้างล่างแล้วไง นะคะ หลังจากนั้นก็คือส่งหัวใจปาหัวใจกันรัวๆแล้วก็บอกว่าคุณแอฟงานนี้สวยมากๆนะคะ เออคราวนี้เรามาดูปฏิกิริยานะ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะคะ เพราะว่าอันนี้จะรวบรวมแบบว่าโอ้โหแม่จีนนี่สัมภาษณ์แบบ ตามติดสัมภาษณ์คุณแอฟแบบตามติดเลยอะเออแล้วก็บอกว่างานนี้คุณแอฟแต่งสวยมากๆนะคะ เออชุดหน้าผมอะไรแบบสวยมากๆ อืม แล้วก็มีมาแซวด้วยนะเนี่ย จากสารซีก็บอก คนนี้เป็นใครอ่ะทำเอาหัวใจฉันเต้นเลย โอ้เป็นหัวใจของฉันกับหัวใจพี่เขยที่เต้นนั่นเอง ก็คือแซวอะค่ะแซวนะแซวตามภาษาคนจีนแบบทำให้ใจเต้นตึกตักอะไรอย่างเงี้ยว่าโอ้พี่แอฟลุคนี้สวยมากๆ จากกวางตุ้งซินเกียงนะคะ โอ้มาบอกว่าสวยสวยก็คือ ออกงานครั้งนี้สวยตลอดนะ ตามติดถัดมาค่ะ เขาบอกประมาณเมื่อวันก่อนเนอะก็มีคนไปสัมภาษณ์คุณนนกุล ถามถ้าใครดูเนอะติดตามผลงานคุณนนกุลก็คือเขาจะถามสัมภาษณ์ว่าสงกรานต์นี้ไปไหน แล้วรู้หรือเปล่าจะไปร่วมงานที่คุณแอฟได้เป็นเทพีนางเออนางสงกรานต์ปีนี้ ที่จัดขึ้นที่ไอคอนสยามมั้งรู้สึก โอ้ยแฟนคุณแอฟนี่ที่เมืองจีนนะแบบว่า โปรโมทให้คุณแอฟสุดๆอ่ะเขาบอกว่าเอ้ยตอนนี้จีนกับไทยอ่ะฟรีวีซ่านะแล้วใครเป็นแฟนคุณแอฟนะให้ไปร่วมงานสงกรานต์ได้เลยนะคุณแอฟจะมีทั้งหมดงานที่ไอคอนสยามเนาะจะจัดทั้งหมด เจ็ดวัน นะคะกับเจ็ดนางเอกแล้วก็ศิลปินชื่อดังด้วย นะอย่างคุณแอฟนี่ถ้าใครอยากเจอคุณแอฟจะเป็นนางเทพีสงกรานต์ประจำวันที่ สิบมะเออวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันที่สิบวันที่สิบตรงกับวันอะไร เออ นะอย่างวันนี้ที่ทำเดี๋ยวนะ ก็คือใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าช่วงนั้นพอดีนะอยากเจอคุณแอฟไปให้กำลังใจคุณแอฟเนี่ยไปร่วมงานได้ที่ ไอคอนสยามนะคะคุณแอฟจะแต่งเป็นนางเทพีสงกรานต์ในวันที่สิบก็คือวันพุธแล้วสิ พุธนี้นะรู้สึกงานจะเริ่มตอนเย็นนะคะเออเขาบอกเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ซ้ำมีทั้งคุณใหม่ดาวิกาคุณเบลล่าแต่คิวของคุณแอฟนะแฟนคุณแอฟต้องไปนะคะวันที่สิบเมษายนน่าจะช่วง ห้าหกโมงเย็นช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็เลยถามคุณนนกุลว่า เออสงกรานต์อ่ะจะมีไปร่วมงานกับคุณแอฟด้วยไหมคุณสงกรานต์ก็ทำหน้าแบบ เขาก็บอกว่าคุณแอฟได้แต่งเป็นนางเทพีสงกรานต์ปีนี้ด้วยนะ คุณนนกุลก็ทำหน้าแบบโอ๊ะไม่รู้เลยหรือว่าพี่เขาจะเซอร์ไพรส์ผมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคนนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่าแม่จิ๊กก็บอกไม่จริงอ่ะที่คุณนนกุลไม่รู้ว่าคุณแอฟมีงานวันสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็มาถกเถียงกันประเด็นว่าคุณนนกุลแกล้งไม่รู้แอฟไม่รู้หรือเปล่าอ่ะมาลองดูคอมเมนต์กันก่อนเลยนะคะ มาที่คอมเมนต์แรกกันก่อนเลยนะคะ นะอ่ะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์นี้ค่ะมาจากฝูเจี้ยนบอกว่าอย่างนี้นะเขาบอก ทำไมดู ฉันพูดเลยนะสองคนนี้ทำไมดูแล้วยังเหมือนกักกักกันอยู่อ่ะมันรู้สึกแปลกๆนิดหน่อย นะคะ คือยังดูเหมือนกักกักกันอยู่นะแล้วก็เลยมีคนเข้ามาตอบจากกวางตุ้งค่ะแฟนกวางตุ้งเลยบอกว่าสำคัญเลยนะก็คือพี่แอฟอ่ะเขายังคิดเยอะอยู่ยังต้องดูเยอะอยู่นะคะพี่เขยก็เลยได้แต่รอมาโดยตลอดอืมนะคะอันนี้เหมือนรู้ลึกรู้จริงเลยนะ แล้วก็จากกวางตุ้งค่ะถัดมาบอกว่า เอ๊ะฉันดูแล้วเหมือนพี่เขยเขาไม่รู้จริงๆนะ พี่เขยเขาไม่พูดซีซัวหรอกนะประมาณว่าที่บอกว่าคุณนนกุลแกล้งไม่รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คนที่เอาโพสต์นี้มาลงนะคะก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นนะคุณนนกุลอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้แต่เป็นเพราะว่า นักข่าวอ่ะมาสัมภาษณ์ก็เลยไม่รู้จะบอกนักข่าวยังไง อืมก็มองกันไปอย่างนั้นนะคะ คือตลกมากแบบมาตีกันประเด็นว่าเอ้ยคุณนนกุลแกล้งแอคไม่รู้ว่าเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารู้จริงๆหรือว่ารู้แล้วไม่ยอมบอกอะไรอย่างนี้นะคะ นะแล้วจากกวางตุ้งอีกคนก็เลยเข้ามาบอกคนที่โพสต์นี้นะเขาบอกว่า ดูแล้วพี่แอฟคงจะไม่ได้บอกคุณนนกุลเอาไว้อะนะจากเจียงซูเลยเข้ามาบอกว่าแต่จริงๆฉันก็รู้สึกว่าคุณนนกุลเขารู้นะ <laughs> ก็จากประเด็นนิดเดียวอะค่ะก็แบบพอดีคนโพสต์เขามาเขียนไงบอกดูเหมือนคุณนนกุลแกล้งไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยว่าคุณแอฟไปเป็นนางสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย นี่เขาก็เลยแบบมาประเด็นกันบอกรู้หรือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็น่ารักน่ารักนะจากแฟนจีนนะ ถัดมาจากมองโกเลียในค่ะมองโกเลียในบอกอย่างนี้ เขาบอกว่าคู่รักเขา มีความรักกันนะนะเราก็อย่าไปยุ่งเลยถ้าถามแล้วอ่ะคุณนนกุลบอกว่าไม่รู้ก็ตามนั้นแหละ ประมาณว่าจะอะไรกันอีกก็เขาบอกว่าเขาไม่รู้นะคะแล้วคนที่เอามาโพสต์นะคะเขาก็เลยหัวเราะ <laughs> ไปนะคะก็น่ารักน่ารักดีนะคะ จากเจ้อเจียงบอกว่า เนี่ยแหละคนนี้แหละคนนี้แหละที่บอกว่าใจร้อนนะเขาบอกว่าสองคนนี้พัฒนาการช้ามาก นะคะแล้วก็ส่งสติกเกอร์หัวเราะน้ำตาไหลมาเขาบอกรีบๆแต่งกันเร็วๆนะเออเนี่ยแหละเขาบอกสองคนนี้พัฒนาการช้ามาก ก็คือต้องบอกอย่างนี้คนจีนนะสำคัญเลยนะก็คือเรื่องของทายาทนั่นแหละ พอเขาคบกันแล้วรู้สึกว่าจะไปกันได้นิสัยเข้ากันได้เขาก็รีบแต่งกันเพื่อ เพื่อมีบุตรนั่นแหละก็คือเรื่องทายาทของคนจีนน่ะคนสืบทอดสกุลต่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเขาเห็นสองคนนี้ก็คือคุณแอฟกับคุณนนกุลน่ะเข้ากันได้ดีเขาก็ คิดว่ามันน่าจะไปได้เร็วกว่านี้ไงตามสไตล์คนจีนน่ะนะคะ ก็เลยแบบใจร้อนนะคะก็เออช้าพัฒนาการช้าใจร้อนค่ะหลายคนใจร้อนเท่าที่อ่านดูหลายๆคอมเมนต์ใจร้อน จากกวางตุ้งบอกว่าอุ้ยคุณนนกุลนี่ทั้งหล่อทั้งน่ารักนะอย่างนี้จะทำให้ไม่รักได้ยังไง นะเออ จากเสฉวนค่ะเสฉวนบอกว่า คุณชานนท์น่ารักจริงๆอ่ะหัวเราะทีงี้หวานละลายเลยนะคะ จากกวางตุ้งบอกว่า นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เออเขาบอกว่าโอ๊ยฉันรู้สึกว่าพี่แอฟอะในด้านของความรู้สึกยังคงดูกักกักอยู่นะ เออ เออเขาก็บอกว่าคุณแอฟดูกักกักอยู่นะแบบยังไม่ค่อยเปิดใจให้คุณนนกุลเต็มที่ อุ้ยก็เรียกว่าเปิดเยอะแล้วนะถ้าตามความคิดเอนะเปิดเยอะมากเปิดเยอะกว่าทุกคนด้วยแบบว่าให้สัมภาษณ์อะไรก็แบบนะมีเขินมีอายแบบ เปิดเยอะค่ะเปิดเยอะแต่ว่าคนจีนคาดว่าอยากจะให้เปิดเยอะกว่านี้มั้ง นะหลังจากนั้นก็ส่งสติกเกอร์กันรัวๆค่ะไม่ว่าจะนะแฟนดอมของคุณแอฟคุณนนกุลนะ เอ่อจากหูหนานนะคะกวางตุ้งเออ ไหหนานซานซี นะคะ เหอหนาน โอ้เยอะเลยค่ะ ส่งสติกเกอร์มารัวๆเลย นะถัดมาถัดมาจากซานซีบอกงี้ขอให้พี่เขยพี่สาวว่าครองคู่กันมีความสุขกันโดยตลอดนะเออน่ารัก จากเซี่ยงไฮ้ค่ะเซี่ยงไฮ้บอกว่า เขาบอกว่าโอ้ยทุกคำพูดที่ออกมาจากปากคุณนนกุลนะล้วนแต่เป็นคำสรรเสริญเยินยอคุณแอฟว่า ก็คือชมคุณนนกุลแหละว่าแบบ เป็นสุภาพบุรุษของแท้คือพูดอะไรออกมาก็คือมีแต่คำ สรรเสริญเยินยอคำดีๆในเรื่อง มีแต่เรื่องความดีของคุณแอฟอะออกมาจากปากคุณนนกุลอะเออมีแต่เรื่องดีๆของคุณแอฟเออถ้าพูดอย่างนี้ นะคะ จากเจ้อเจียงบอกงี้โอ้โหพี่เคยหัวเราะที่ยังกับเด็กแน่เออนะ ก็ก็มีแต่คนชอบค่ะนะยังไงนะก็อยากจะให้ทั้งคู่นะ เป็นไปได้ก็ยังคงสนับสนุนให้เชียร์นะ ให้ทั้งคู่ไปเปิด Account TikTok คู่กันและไลฟ์บ่อยๆ มีเคยดูไลฟ์ TikTok ของคุณกามินกับแน็กชาลีไหม โอ้โห รู้ไหมคะ คุณกามินสาวเกาหลีเนี่ย ไลฟ์หนึ่งเนี่ย เขาได้ไปสิบกว่าล้านนะ ได้จากอะไร ได้จากสติกเกอร์ค่ะ ได้จากแม่ไทย แม่ไทยสายเปย์ไม่แพ้ชาติอื่นนะ ชอบมากก็เปย์ไปสิจ้า ให้สติกเกอร์ Universal อะไรเทีย แปลงมันจะเป็น coin ของ TikTok ใช่ป่ะ พอแปลงออกมาเป็นเงินน่ะ เป็นสิบล้านต่อไลฟ์นะ แล้วยังไม่นับรวมพวก โฆษณาเข้ารัวๆ บางคนก็มาให้ช่วยไลฟ์ขายของสินค้าของเขาแต่ละ Product เออ คู่ของคุณแน็กชาลีกับกามินอาจจะเป็นคู่ของเด็กวัยรุ่นใช่ป่ะ จับกลุ่มเด็กวัยรุ่น คู่ของคุณแอฟคุณนนกุลทำได้ ไปเปิด account ที่จีน TikTok นะไลฟ์กันบ่อยๆให้คนดูติด นะ เพราะว่าเอาจริงจากที่ดูนะ เออแม่จีนแม่ไทยอ่ะสไตล์การชอบเขาจะคล้ายๆกันนะ ก็คือชอบอะไรที่มันหยอกล้อแล้วก็ได้ลุ้นๆกันเป็นคู่รักจะคู่รักอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเขาจะลงเอยกันหรือยังแบบให้ลุ้นๆน่ะ แล้วก็จะเปย์หนักมากยิ่งแม่จีนไม่ต้องพูดถึงค่ะเรื่องเรื่องของความใจเปย์นะ เออไม่อยากให้ทั้งคู่พลาดโอกาสเนี่ยแล้วแบบเอาจริงๆไลฟ์ TikTok นี่เป็นอะไรที่ถ้าเทียบกับถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะเอว่า เออ เบากว่านะ ถูกไหมแล้วก็จะได้ใช้เวลาคู่กันด้วย ก็เดี๋ยวคุณแอฟจบ ถ่ายซีรีส์สงครามสมรสแล้วใช่ปะ คิดว่างานของคุณแอฟน่าจะซาลงหน่อยนะ ส่วนของคุณนนกุลคงต้องรอเคลียร์งานให้จบก่อนหลังจากนั้นน่ะ นะ อยากจะเชียร์ให้ทั้งคู่ไปเปิด TikTok Account จีนค่ะ อย่างมากฟังภาษาไม่รู้เรื่องใช่ป่ะ จ้างล่ามคนหนึ่ง คุณกามินน่ะ สาวเกาหลีก็จ้างล่ามคนหนึ่ง แค่นั้นเอง ล่ามไม่กี่บาทหรอก แต่เทียบกับผลรายได้ที่เข้ามาแล้วก็ความเหนื่อยอย่างเงี้ย มันไม่ต้องมาเหนื่อยแบบ คือโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆ เราต้องนะต้องรีบฉวยโอกาสนี้นะ เราก็ยังไม่รู้ว่า TikTok ไอ้ไลฟ์อย่างเงี้ยมันจะหาเงินได้อีกนานเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนี้คือแบบเทรนด์มันมาเร็วไปเร็วอ่ะ ต้องฉวยให้ทันอ่ะ เป็นไปได้อยากให้จะทั้งคู่นะ พอมีเวลาก็ศึกษาตรงนี้หน่อยก็ดี เพราะว่าไม่ต้องมาเหนื่อยอ่ะ ตอนนี้เหนื่อยใช่ไหมมันเหนื่อยอ่ะ แบบจะได้มีเวลา สวีทอะไรกันด้วยอ่ะ ได้ใช้เวลาด้วยกันนะ คู่รักมันต้องเวลาเป็นเรื่องสำคัญค่ะ เนาะ เพราะว่าจะมารอโอกาสให้ทั้งคู่ได้เล่นซีรีส์คู่กันอีก มันก็ต้องหาเรื่องที่มันมีคอนเทนต์แนวคล้ายๆ Find Yourself อีกอะ ซึ่งมันก็จะไปตามตามอีรอบเดิม มันก็ค่อนข้างยากใช่ไหม ก็เอาไลฟ์อย่างนี้แหละคนคนดูเดี๋ยวนี้เขาชอบดูแบบสดๆด้วยดูความเรียว นะไม่อยากให้พลาดนะเออยังไงลองไปพิจารณาดูนะยังไงก็อยากให้เนอะเออคู่รักได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะๆแล้วคนดูอ่ะเขายังอยากเห็นทั้งคู่อ่ะ ไลฟ์คู่กันอะไรอย่างเงี้ยเออไลฟ์แล้วจะหาเงินได้ด้วยยิ่งดีถูกปะหาเงินเข้าประเทศด้วย นะ เออเราลองไปหาเงินเข้าประเทศกันบ้าง นะเออกลัวแต่ว่าเทรนมันจะมาเร็วไปเร็วอะค่ะเออรีบๆฉวยโอกาสนี้ก็ดีนะเออ อ่ะเออฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะเออสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วมาคอยติดตามคลิปหน้านะว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาต่อกันค่ะขอบพระคุณที่รับชมนะคะ